นี่เนาะก็ตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มม้างเริ่มนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไม้ก็เพิ่นก็เอามากองไว้นี่เนาะแล้วเอาเหล็กอ้วน เหล็กเอามาให้แปลงเฮือน สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ ตลาดเนาะพอดีมาซื้อเหล็กพี่น้องนี่เหล็กอยู่นี่เนาะ กำลังสิซื้อเหล็กไปให้ทางครอบครัวของไอ้พรเขาแล้วก็ครอบครัวของพ่อคำหลาเนาะพี่น้องเนาะพอเพิ่นกำลังสิเกี่ยมแปลงเฮือนเนาะกะตอนนี้ก็ซื้อมาแล้วแหละเดี๋ยวเฮาเอาเหล็กนี่นำไปให้เพิ่นอยู่ที่บ้านห้วยกูนพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะนี่ สภาพเส้นทางพี่น้องเอ้ยโอ้โถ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  เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามฝนด้วยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็ค่อนข้างจะสมบุกสมบันพอสมควรเนาะแต่ว่าตอนไปนี่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันอาจสิอันตรายเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งแนวนี้เอาเนาะพี่น้อง เนาะท่านผู้ชมนี่ สภาพของเส้นทางเนาะ โอ้โถพี่น้อง ก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะว่ามื้อนี้นี่บ่าวดำสิไปฮอดบ้านห้วยกูนหรือว่าบ่ฮอด เพราะว่ามื้อวานนี้ก็ฝนตกเด้อเนาะพี่น้องเนาะ หมดคืนเลยนี่สภาพเส้นทางก็แบบที่เห็นนี่แหละพี่น้อง โอเคเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่เฮือนของทางไอพรเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ก็ทางหลังเพิ่นก็กำลังมากำลังนั่นแต่ว่ามีแต่อันนั้นเนาะมีแต่ลูกแต่หลานของเพิ่นมาซอยยังบ่ทันได้มีผู้ใหญ่มาเนาะเพราะว่าเป็นการม้างหลังคาแล้วก็ส่วนทางไอพรเพิ่นก็บ่ได้อยู่เนาะเพิ่นออกไปแบกไม้เพิ่นว่าเนาะก็มีแต่แม่เฒ่านี่อยู่แล้วก็สำหรับเจ้าศรัทธาในการสร้างเฮือนหลังนี้ให้กับทาง ไอพรเนาะก็คือเป็นทางทีมงานของแม่แพมเนาะพี่น้องเดี๋ยวข้าพเจ้าขออนุญาตอ่านชื่อเนาะ ก็คือมีแม่แพมแก้วประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แม่แก้ววิมงคลเนาะ แม่แสงอรุณนวลทลาสี แม่จันโสม นัน คติ แม่ไพไสยพร แม่จันทวีนวลทลาสี แม่จินตนาสอนทวิไล แม่โซเนียสุลวรรณเนาะถ้าหากว่าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะแล้วก็แม่กุหลาบทองไสยพรเนาะพี่น้องเนาะจำนวนอยู่เก่าทานเนาะพี่น้องเพิ่นได้รวบรวมแล้วก็ส่งเป็นเงิน จำนวนอยู่แลกเป็นเงินกีบเนาะได้อยู่ 5,900,000กับอีก 10,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะก็ได้นำมา จัดสรรเป็นซื้อไม้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้กับทางครอบครัวของไอ้พรแล้วก็ให้เพิ่นเป็นคนสร้างเองปลูกเองเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนนี้กำลังม้างเนาะ ทางหลังเพิ่นก็กำลังม้างอยู่ก็อีกประมาณ 2-3 มื้อนี่ก็น่าจะได้เริ่มสร้างเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะก็ตอนนี้ก็คือกำลังเริ่มม้างเริ่มนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไม้ก็เพิ่นก็เอามากองไว้นี่เนาะแล้วก็อันที่มากๆนี่แม่นลานเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นว่าแม่นลานพี่น้อง ผู้น้อยๆซื่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ผู้เวียกผู้นั้นแล้วเนี่ย กำลังม้างแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้พี่น้องเฮาก็เอาเหล็กมาให้เพิ่นอยู่เก่าโลเนาะพี่น้อง นี่ มีหลายๆเหล็กแหละเหล็ก3เหล็ก2เหล็กไปยังนี่ เฮ้ยมาเท่าเหล็ก เอาแตงกลางกินเด้อ เก่าโลเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งหมดเก่าโลมีเหล็ก4เหล็ก3แล้วก็เหล็ก2อยู่ในนี่หลายๆเหล็กรวมกันเนาะพี่น้อง นะท่านผู้ชมพอดีเฮาก็แวะมาซื้อข้าวให้กับเพิ่นเนาะพี่น้องนี่
50 โลบ่จ้างเติบตบเป่า
ข้าว เป่าหนึ่ง50 โลเนาะราคาเท่าใด
400,000
เป่า400,000เนาะ นี่ท่านผู้ชม เฮาสิจ่ายเงินป้าไว้นี่แล้วก็จักหน่อย พรรอด
ก็มือก้อนบัดรถที่อันก็เรือยืด
อัน จักหน่อยไอ้พรมาแล้วก็ค่อยให้เพิ่นมาเอา
อืม
ไปเฮือนเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นก็บ่ได้ไกลเนาะพี่น้องเนาะนี่ อยู่หั่น
ปนี่โอจุส่งมาเรียงเลย
เฮากับฟาวได้พี่น้องเนาะ แล้วก็หนักได้พี่น้องเป่าหนึ่ง50 โลนี่ก็โอ้ยกบ่แพ้พี่น้องนะ
กินอุญยกแซกเป้มือตูน
ก็มีแต่ จ่ายเงินไปไว้นะ400,000ครบ เนาะ
ขอบใจ
ก็เฮาก็จ่ายเงินเป็นเทียพอนะเนอะมาเท่าเนอะ โอเคนะท่านผู้ชมเฮาก็ไปจ่ายค่าข้าวให้กับทางครอบครัวของไอ้พรมาแล้วเนาะเป่าหนึ่งพี่น้อง400,000ก็ ข้าพเจ้าก็ฟ้าวเด้อเนาะ กลับมื้อนี้ก็ยังสิเมื่อ เฮือนของคนแค่นี่เฮือนของไอ้เคิร์นน่ะเนาะก็โทษพี่น้องคิวยาวเหยียดเนาะ ก็เดี๋ยว เป็นอะไรก็ทางไอ้พรเพิ่นมาจึงให้เพิ่นไปเอาอยู่พุ่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไปไว้ไสเพราะว่าเฮือนตอนนี้ก็เพิ่นกำลังม้างก็บ่มีบ่อนไว้เด้อหั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปรับไปนอนเอาเข้าไปไว้ไส ก็เลยจ่ายปะไว้ให้เพิ่นอยู่พุ่นแล้วก็เพิ่นมาเพิ่นสิเอาไปไว้ไสก็จึงให้เพิ่นไปเอาเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมมาต่อกันที่เฮือนของพ่อคำหลาเนาะ นี่ สมัยเลอะ พ่อคำหลาบ่อยู่ เฮ้ยเอาเล็กอ้วน เล็กเอามาให้แปลงเฮือน เนาะท่านผู้ชมเล็กอยู่ในนี่ก็คือ4โลเนาะมีเล็ก3กับเล็ก4อย่างละ2โล เนาะสำหรับเจ้าภาพในการรับซ่อมหลังคาให้กับทาง พ่อคำหลาเนาะก็คือเป็น ทางเอ่ยสมหมายมาตินัทเนาะเพิ่นเป็น พี่น้องชาวไทยนี่แหละที่ว่าเพิ่นไปสร้างครอบครัวอยู่อเมริกาเนาะ เพิ่นได้ส่งเงินมาจำนวนหนึ่งให้มาซ่อมเฮือนให้กับทางพ่อเฒ่าคำหลาเนาะนี่หลังคาของเพิ่นพี่น้อง เนาะ พอดีพอคำหลามาแล้วก็เฮาได้ล้มกับเพิ่นหน่อยหนึ่งเพิ่นว่าเฮือนนี่คือสิยังบ่ทันได้สร้างง่ายเด้อเนาะ คือสิอีกประมาณจักมื้อ
สี่ห้ามือ
ประมาณ 4-5 มื้อเนาะเพราะว่าตอนนี้นี่ ไม้เสาหักอ่ะ
กำลัง ไม่เท่าฮักไอ้พ้นตกแน่เนี่ย
อ๋อ ไม้เสาหักเนาะ
เนี่ย
กะเฮากับเป็นผู้อื่นผู้ไกลเนาะพี่น้องเฮาเบิ่งก็คือว่าดีๆแต่พอเพิ่นว่าไม้เสานี่หักแล้ว เดี๋ยวนี้นี่สิได้เปลี่ยนไม้เสาเนาะได้รอท่าไม้เสาตืม
เป็นไม่เท่า
หรือว่าเป็นไม้พื้นนี่ พื้นนี่ก็หักกันนั่นหมดเนาะ
มันพื้นว่าฮักอันนั้นเขาจะเอาเองนั่น
พอเพิ่นว่าเพิ่นสิหาเองเนาะ ก็มีแต่ฮอดมือมาแล้วก็ค่อยอันนั้นซั่นก็
แต่เราฮอดมืออันทั่วเขาจะโทรบอกให้
แต่ว่ามื้อหน้าคันได้มาแล้วก็เอาสังกะสีมานี่สิเอามาพร้อมกันเลยเด้ <laughs>
มาพร้อมเขาได้กัน
เพราะมันคันเอามาหน่อยแล้วเขาเจ้าสิบ่มาส่งอ่ะนะ
แม่นแหละ
นะก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้า
เนาะท่านผู้ชมก็มื้อนี้เฮาก็ได้เอาเล็กมาให้กับทางครอบครัวของพ่อคำหลาแล้วก็ครอบครัวของทางไอ้พรเป็นเทียบห้อยเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางเจ้าภาพทั้งสอง หลังเนาะที่ว่าช่วยสนับสนุนมาขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่เวียกงานประสบผลสำเร็จในทุก ธุรกิจทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านได้ลงมือเฮ็ดลงมือกระทำเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีนะพี่น้อง สบายดี